เดพยากรสวัสดีค่ะเคยสงสัยไหมคะว่าเทพประจำตัวเทวดาที่คุ้มครองเราเป็นใครแล้วถ้าเราอยากจะขอเราได้ไหวเราปังเราควรไหวองค์ไหนดีเราไปฟังกันค่ะการที่เราอยากจะขอพรจากเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วทำให้คําอธิษฐานคําขอของเราสำเร็จผลได้นั้นมีปัจจัยสำคัญอยู่ค่ะไม่ใช่เห็นเขาฮิตไหวองค์ไหนแล้วปังเราก็ไปไหวตามเขาพรคิดว่าจะได้เหมือนกันดีเหมือนกัน อันนี้ไม่ใช่ค่ะวันนี้เรามาฟังกันค่ะว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่าองค์ไหนที่เราควรบูชาองค์ไหนที่เราควรขอเพื่อให้สำเร็จผลการที่เราจะขอพรจากเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วคำอธิษฐานคำขอของเราสำเร็จผลได้นั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่เรากับเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านนั้นๆจะต้องมีบุญกรรมสัมพันธ์กันมาจากที่เราเคยเกิดมาหลายภพหลายชาติเราอาจจะเคยมีบุญสัมพันธ์กับท่านมา เช่นเคยเป็นบุตรบริวารเพื่อนญาติเครือญาติหรือเคยทำบุญร่วมกันมาเหตุปัจจัยต่างๆเหล่านี้เป็นปัจจัยที่เทวดาจะช่วยเราได้ค่ะวันนี้เรามาดูกันว่าเรานั้นน่าจะมีบุญสัมพันธ์กับเทวดาท่านไหนเป็นพิเศษเทวดาองค์ไหนคอยคุ้มครองเราอยู่เวลาเราขอบูชาก็จะได้ขอได้ถูกองค์สิ่งที่เราขอก็จะสำเร็จผลได้ง่ายโดยดูได้จากวันเดือนปีเกิดและราศีของเรา แต่ขอบเขตการขอก็อย่ากเกินเหตุไปนักก็ควรจะเป็นสิ่งที่เป็นไปได้เช่นการขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งก็จะยากสักนิดเพราะเป็นสิ่งที่ต้องอาศัยปัจจัยอื่นด้วยไม่ใช่แค่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวแต่ก็พอมีค่ะที่เทวดาท่านช่วยให้ถูกรางวัลที่หนึ่งก็จะเป็นกรณีที่เทวดาท่านนั้นๆท่านอาจจะเคยติดหนี้เราไว้ในอดีตหรือเคยมีกรรมสัมพันธ์กันเท่ากับมูลค่ารางวัลที่หนึ่งในปัจจุบัน เหตุมันก็เลยจะยากไปสักนิดค่ะแล้วเราควรบูชาหรือขอพรจากเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดล่ะจะขออธิบายง่ายๆโดยแบ่งการดูเทวดาที่เหมาะกับเราโดยแบ่งแต่ละราศีตามธาตุค่ะโดยแบ่งเป็นธาตุดินน้ำลมไฟเพราะธาตุเหล่านี้เป็นธาตุจากพื้นดวงชะตาเกิดจากกรรมและบุญที่เราสะสมมาค่ะ สำหรับราศีกุมจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่13กุมภาพันธ์จนถึง14มีนาคมราศีกุมจัดเป็นราศีธาตุลมค่ะก่อนอื่นเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทีมงานเดอะพยากรณฝากกดไลค์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะเทวดาที่ถูกกับชาวราศีกุมก็จะมาจากธาตุกำเนิดเดียวกันก็คือเทวดาประจำธาตุลมเช่นทาวิรุณห ซึ่งท่านเป็นหนึ่งในเท้าจตุโรกบาลทั้งสี่อากาสเทวดาพระยาคูตเทพในศาสนาพราหมณ์ฮินดูจะเป็นเทพที่บินได้เทพที่เน้นการเหาะเหินเดินอากาศเทพกลุ่มนี้จัดเป็นเทพธาตุลมเช่นกันค่ะการขอพรอ,อธิษฐานกับเทวดาที่ท่านมีความเกี่ยวเนื่องกันตามพื้นดวงก็จะมีเปอร์เซ็นต์สำเร็จมากกว่าท่านก็สามารถช่วยเราได้มากกว่าถ้าเทียบกับการขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกับพื้นดวงของเราเลย แถมให้สักนิดค่ะสำหรับชาวราศีกุมชาวราศีกุมควรขอพอรวันไหนจะดีที่สุดแนะนำว่าควรขอพอรเป็นวันเสาร์หรือพุธกลางคืนแต่เน้นวันเสาร์ก่อนเพราะพระเสาร์เป็นเจ้าเรือนของชาวราศีกุมค่ะ เนื่องจากดาวพระสาวและดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนของชาวราศีกุมดังนั้นวันเสาร์และวันพุธกลางคืนจึงเหมาะแก่การไปไหว้ขอพรเป็นวันที่เทวดาท่านทำงานหรือวันที่ท่านรับฟังคำขอของเราได้ดีที่สุดด้วยอำนาจโรกธาตุรังสีเอื้อให้คุยกับท่านได้มีเปอร์เซ็นต์สำเร็จมากยิ่งขึ้นค่ะ จะแอบบอกเคล็ดลับตามครูบาอาจารย์สอนกันมานะคะนอกจากไปไหว้ด้วยความตั้งใจแล้วก็อย่าลืมดูสักนิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราไปไหว้ท่านนั้นท่านชอบอะไรเขานิยมเอาอะไรไปไหว้ก็ให้เอาไปถวายท่านด้วยเพื่อให้การขอของเราครบถ่วนร้อยเปเซ็นค่ะ แต่อย่างไรก็ดีไม่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดหากเราไหว้ด้วยใจจริงแล้วแล้วเรามีบุญเพียงพอท่านก็สามารถช่วยเราได้ขึ้นอยู่กับว่าช่วยได้มากได้น้อยเท่านั้นเองไม่ใช่วันนี้บอกให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกฉลกก็จะไม่ไหว้ท่านอื่นนะคะอันนี้ขอฝากไว้สักนิดค่ะ จะขอได้มากได้น้อยก็แล้วแต่วาสนาของคุณด้วยแล้วมีวาระบุญกับท่านมากน้อยเท่าไหร่ทีมงานเดอะพยากรก็ขอให้ทุกท่านเมื่อรู้ว่ามีกรรมสัมพันธ์กับเทวดาองค์ไหนแล้วขอให้ทุกท่านสมหวังดังขอทวนนาค่ะเมื่อขอแล้วสมหวังแล้วอย่าลืมมาแชร์ประสบการณ์ตใต้คอมเมนต์กันด้วยนะคะเพื่อเป็นกําลังใจให้เราทีมงานเดอะพยากรฝากกดไลค์กดซับสไคร e และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ต,ต่อไปด้วยค่ะขอบคุณค่ะ